เหี้ยแก๊งพีเอ็มเหี้ยขยะ
มันเลยกดเงินจากพวกมึงมันเลยทุกแก๊ง
รวยนักรวยหนาเหรอไอ้สัตว์มาวันละล้านเนี่ยกูไปเอา
มีอินต้องมีมีอินต้องมี
คุยอะไร
กูเฉยๆบ้างเลยแล้วแต่ปากมึงเนี่ย
ไอ้สัตว์
จริงครับตี
รวยหน้าเหี้ยทำปากเหี้ยอีกนะมึง
นะมีศพอ่ะ
เฮ้ยชุบไปเซิร์ฟดิ
มีหลักคุกนั้นเลยเห็นปะ
อะไรพี่
พี่หน้า
เข้าใจไหมกูตายแล้วกูเด้ง
ตาย
แล้วหมอไปชุบอีกตู้หนึ่งแล้วแม่งอ่ะวิ่งมาอีกตู้มาซัดกับกู
ใช่
ขอโทษครับพี่
กระซิบทำควยละกระซิบทำควยละ
ครับพี่ได้ของครับพี่
เหี้ย
เจ๊ครับพี่เจ๊ครับ
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์เสี่ยวไป
เอาพี่ก็จะเย็น
เอาเสื้อช็อปมันเตะอกดิเอาเสื้อช็อปเอาเหี้ย
นอนรอได้นอนรอ
งามาเช็ดตีนกูหน่อยเอามาเช็ดตีนกูหน่อยดิหน้าเหี้ย
โอ้ยผมยืมมันปั๊มนะผมยืมปั๊มนะ
โอ้ยอะไร
เอามี60ต้องมีอะไรพี่ไทยมี60ต้องมี
มัน
เรียกปั๊มลูเล็กลูเล็กมี60ต้องมีลูเล็ก
หัวไรหัวไร
เบียวโกกิง
หัว
หวยเหี้ยเบียวสภาพเอาตรงๆสภาพแคมป์คนงานอ่ะเว้ย
มี60ต้องมี
ดับดิดับดิไทย
ลูเล็กลูเล็ก
กระซิบสำคัญอะไรนี่มันอินอะไรฮะไอเบียวโบกิง
ของเต็มตัวเลยตกมากินอิ่มๆโอ้
เอาดิให้กูเตะอก
หวยจอดคุกหวยพูดมากมึงชนะกูยังชนะกูยัง
ไอ้ไทยมันบอกว่าของในตัวจริงเนี่ยมันเท่าไหร่เชียว
หวยอะไรนี่กูจะไปแดกตังค์ทุกวันวันละล้านอ่ะ
ไม่ของเยอะก็ดีแล้วไอ้แก๊ง ATM ของมึงเยอะก็ดีแล้วไอ้แก๊ง ATM เดี๋ยวกูสะกิดต่อไอ้สัตว์
เด็กกูจะไปหน้าบ้านมึงอ่ะเอามาล้านนึงดิไม่ให้กูตีแค่นั้นแหละ
แก๊ง ATM เฮ้ย
เหี้ยแก๊งพีเอ็มเหี้ยขยะ
มันเลยกดเงินจากพวกมึงมันเลยทุกแก๊ง
รวยนักรวยหนาเหรอไอ้สัตว์มาวันละล้านเนี่ยกูไปเอา
มีอินต้องมีมีอินต้องมี
คุยอะไร
กูเฉยๆบ้างเลยแล้วแต่ปากมึงเนี่ย
ไอ้สัตว์
จริงครับตี
รวยหน้าเหี้ยทำปากเหี้ยอีกนะมึง
เหี้ย
เออเอา
เหี้ยหน้าตา
มึงก็นอนเฉยๆดิ
ไอ้ดิพวกหมาจนตอกก็จะเป็นอย่างนี้เลยเว้ยมึงดูดิสภาพมันอะหมาจนตอกก็เป็นอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงพวกมึงบอกพวกมึงอยาก
กระจอกทำอะไรไม่ได้นอกจากแกล้งบ้าไอ้เหี้ยหัวหน้าแก๊งแม่งแลบลิ้นใส่กูไอ้เหี้ยหัวหน้าแก๊งแม่งแลบลิ้นใส่กูไอ้พอเวลามันด่ากูไม่ได้ก็แลบลิ้นใส่กูแลบลิ้นใส่กูไอ้บ้าไอ้เหี้ย
ลูเล็กลูเล็กลู
เสี่ยวเหี้ย
พี่เขารวยพี่เขารวย
มี60ต้องมี
รวยแต่คือ
เหี้ยไอ้เหี้ยลิ้นหน้าใหญ่ไอ้สัตว์
ไปกดเงินบ้านมึงเรื่อยๆเลย60
อัปลักษณ์อัปปีเสี่ยว
หน้าใหญ่แต่บ้านไม่มี
กระจอกไอ้เหี้ย
เหี้ยกระจอกจัด
เทคสอง
ไอ้ควยเลยมึงไอ้เหี้ยกูไม่มีน้องไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเลยมาเรียกพงเรียกพี่ไม่มีน้องไอ้ควายปัญญาอ่อนไอ้โง่เป็นที่อะไรสัตว์เป็นที่อะไรไอ้โง่ไอ้ขยะไอ้ชั้นต่ำเฮ้ยเป็นที่อะไรเป็นที่อะไรสัตว์ไอ้หมาวัด
แก๊งมึง
เรียกพงเรียกพี่ไม่มีน้องไอ้ควายไอ้โง่
ไอ้เสี่ยวมึงอยากตีตีเข้าใจเปล่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
คุยอะไรตัดด่าเปล่า
ไอ้เหี้ย
ด่าเปล่าด่า
ลูกพี่มึงนี่เป็นเบพวกมึงเหรอไอ้เหี้ยน่าสมเพชไอ้เหี้ย
มึงเลยหน้าพี่มึงแบบเหมือนธนาคารเชื่อพี่ไอ้เสี่ยว
ปล่อยกูดิ
ไอ้เหี้ยไหวปะวะ
ไอ้เหี้ย ใหญ่พี่กว่าไม่ได้ไอ้สัตว์
ประตูมีพี่
ใหญ่พี่กว่าไม่ได้นะเว้ย
เฮีย แอคเฮียอะไรวะ
ลูลิก
เฮีย
ใหญ่พี่กว่าไม่ได้นะเว้ย
เก่งใช่ไหม
ไอ้เหี้ยใหญ่พี่กว่าไม่ได้ไอ้สัตว์
ปากแล้วไอ้เสี่ยว
ใหญ่พี่กว่าไม่ได้นะเว้ย
ใช่
ไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว
ใหญ่พี่กว่าไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ใหญ่พี่กว่าไม่ได้ไอ้สัตว์มึงโดนไอ้หกซุนไอ้เหี้ยโง่
เฮียขี้หนี
ใหญ่พี่กว่าไม่ได้ไอ้สัตว์
ให้กูติด
ใหญ่พี่กว่าไม่ได้ไอ้เหี้ย
น้องให้พี่ติด
ไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ย
ไม่หลังเที่ยงคืนมึงเตรียมถังดำน้ำไว้เลยเดี๋ยวมึงต้องลงทะเล
ไอ้เหี้ยพี่ติ๋ไอ้เหี้ยมึงจะหนีไอ้สัตว์
แล้ว
มึงไอ้โดนจับยับอ่ะ
กูวางแผนหรือยังไอ้
ไอ้เหี้ย
หนีอีกแล้ว
ไอ้แก๊งหนีหัวซุกหัวซุนไอ้สัตว์
แกเกี้ยวหน่อยมัน
ไอ้แก๊งหนีหัวซุกหัวซุนไอ้คุยไอ้เหี้ยหัวตีรูปนางได้ปะวะไอ้เสี่ยวหัวตีรูปนางได้เปล่าไอ้ทุเรศไอ้เหี้ย หัวตีรูปนางได้ปะวะไอ้ทุเรศเหี้ย
เอาเท่ไอ้เหี้ยเอาทรงอีกไอ้เหี้ยนี่เอาทรงอีกไอ้เหี้ยบ้าไอ้เหี้ย เหี้ยดูดิใส่ช็อปแล้วเอาทรงอีกไอ้เหี้ยใส่ช็อปแล้วเอาทรงอีกแล้วไอ้เหี้ยหกโซนเอาทรงอีกแล้วว่ะ ไอ้คาตีนไอ้เหี้ยไอ้หมาวัดคาตีนไอ้โง่
เหี้ยแก๊งใต้ตีนไอ้คุยไอ้แก๊งใต้ตีนไอ้เหี้ยชนชั้นต่ำไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงบีบปากดิมึงเอาตีนบีบปากคนนี้แล้วมึงเยี่ยวปากนี้สัตว์
เฮ้ยมึงถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิถ่ายรูป
ไอ้เหี้ยชนชั้นต่ำไอ้สัตว์
วันหลังก็ทำนี้นี่ครับมีเอามือบีบคอตัวเองหายใจไม่ออก
เข้าใจเปล่าไอ้เสี่ยว
เว้ย
ไอ้เหี้ย
ใส่สอบมึงเนี่ย
แล้วกูแควเครื่อง
เขาเรียกว่าพวกขี้แพ้เหี้ยกำลังหัวร้อนอยู่ไอ้สัตว์ โดนก็เก็บบนบ้านไอ้เหี้ย โดนก็เก็บบนบ้าน